สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพูดเรื่อง อ่าธรรมะนะคะที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นธรรมที่ถูกปิดเอาไว้นะคะ อ่าไม่ค่อยมีคนเอ่ยถึงนะคะ แต่ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ถ้าเราได้รู้นะคะ อ่า อ่าอันนี้ก็จะมาจากในพระสูตรนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ request นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ให้เปิ้ลพูดเรื่องเรื่องนี้นะคะ ทำสามอย่างที่ควรปิดไว้นะคะ ปิดไว้จะเจริญ มากกว่านะคะ มากกว่าเปิดเผยออกไปนะคะ ก็คือไม่ควรเปิดเผยนั่นเองนะคะ สามอย่างนี้คืออะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออ่าความสวยความงามเรือนร่างอ่า ความเป็นส่วนตัวของผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเวลาที่ที่เราแบบเอ่อ แต่งการแต่งตัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะไม่เปิดเผยจน จนจนเป็นการยั่วยวนกิเลสก่อให้เกิดความวุ่นวายในสังคมนะคะ เพราะว่า เอ่อการที่เปิดเผยมากเกินไปเนี่ย บางทีมันก็จะทำให้ดู อ่าเป็นของที่ดูไม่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 ใช่ของที่เราเก็บเอาไว้แบบมีคุณค่านะคะ การที่เปิดออกไปเปิดเผยออกไปมากไป ก็อาจจะนำอันตรายมาสู่ตัวเองด้วย อาจจะทำให้โจรผู้ร้ายเข้ามา หรือคนที่ไม่ดีที่หวังจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายเราเข้ามาได้นะคะ มาหาประโยชน์จาก การที่เราไปยั่วกิเลสเขาเนี่ยนะคะ ทำให้เขาเข้าใจผิดเราก็เข้ามาได้ทุกทิศทางนะคะ แล้วก็ การที่เราเปิดเผยเนี่ยก็จะทำให้สังคมวุ่นวายด้วยนะคะ อ่าอย่างเช่นคนที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว หรือว่าเขามีแฟนมีคู่อยู่แล้ว แต่ว่าเขายังยังมีกิเลส ยังเป็นมนุษย์ที่ยังไม่ยังไม่มี self-control ที่ดีพอ ยังไม่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง หรือว่าไม่มีธรรมะคุณธรรมที่หนักแน่น มีจิตใจที่หนักแน่นมากพอ ถ้าเกิดเขาผู้ชายเห็นด้วยตาเนี่ย มันจะสื่อไปที่ประสาททำให้เกิดความรู้สึก เกิดความ เกิดความแบบกิเลสตัณหากำหนัดอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้เกิดความคิดที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าคิดที่จะนอกใจคู่ครองของตัวเอง นอกใจแฟน นอกใจภรรยาได้นะคะ มันก็กลายเป็นความวุ่นวายในสังคมติดตามมาแล้ว มันก็อาจจะทำให้ ทุกทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมารับผลรับวิบากกรรมที่ไม่ดีตามมาด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ควรปิดเอาไว้นะคะ เรื่องเรื่องเอ่อการการที่เราจะเอ่อของภายในของผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายภายในหรือว่าการที่เรามีกิจกรรมเราให้ถ้าเกิดมีใครให้นมลูก หรือว่าคลอดบุตรหรืออะไรเงี้ย ควรที่จะปิด ไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่เปิดออกมาให้คนเห็นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ คนเกิดกิเลสเกิดความวุ่นวายเกิดความกำหนัดแล้วก็เป็นการลดคุณค่าของตัวเองด้วยนะคะแบบ ทำให้ของส่วนตัวกลายเป็นของสาธารณะไปนะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ <laughs> เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะธรรมะข้อนี้นะคะก็มีประโยชน์นะคะถ้าเกิดปิดได้ก็ปิดนะคะมิดชิดเอาไว้ก่อนก็จะได้ไม่สร้างความวุ่นวายให้กับตัวเองแล้วสังคมแล้วก็ทำให้ตัวเองปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็ดูดีนะคะดูดีได้ไม่จำเป็นต้องโป๊นะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะสิ่งที่ควรปิดไว้ไม่ควรเปิดนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดใครนับถือศาสนาพราหมณ์แล้วมีมนต์มีมนต์ต่างๆอะไรที่พราหมณ์ให้มาหรือว่าหรือว่าเป็นพราหมณ์คนที่เป็นพราหมณ์เองท่องมนต์ของพราหมณ์เองมนต์พวกนั้นถ้าท่องงึมงำงึมงำเอาไว้ ไม่เปิดเผยออกมาชัดเจนเนี่ย ในพระสูตรท่านว่ามันก็จะเจริญกว่าที่ที่จะเปิดเผยออกไปเลยว่าตัวเองท่องบนว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งถ้าเปิดเผยทั้งบทบทสวดมนต์แบบพราหมณ์และคำแปลนะคะมันก็อาจจะกลายเป็นไม่ขลังหรืออาจจะทำให้เกิดการติ การตำหนิติเตียนหรือการ การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆได้ที่ไม่ได้เป็นผลดีเกิดขึ้นการเปิดเผยก็จะทำให้เสื่อมนะคะไม่ได้ทำให้เจริญเพราะว่าจะทำให้เกิดผลเสียต่อต่อคนนั้นที่ที่ที่เปิดเผยหรือท่องบนมนนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาท่องบนไปเฉยๆเขาไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยมันก็มันก็ยังไม่ได้เสื่อมยังไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนใช่ไหมคะแต่แต่ถ้าเกิดมันเป็นความเชื่อของเขาเขาท่องแล้วเขารู้สึกดีเขารู้สึกว่าเขาหายป่วยหรือเขารู้สึกว่ามันเป็นโชคดีมันเป็นสิริมงคลแก่ตัวเขาเนี่ยมันมีผลต่อจิตใจของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่เปิดเผยออกไปเนี่ยเอ่อมันแล้วมันมีผลต่อจิตใจของเขาในทางที่ดีเนี่ยมันก็สามารถนำพาเขาไปสู่ทางเจริญได้นะคะเพราะว่าจิตใจเนี่ยมีผลมีผล ส่งผลต่อเนื่องกับสิ่งที่ตามมานะคะหลายๆอย่าง แล้วก็อย่างที่สามเลยนะคะที่ ท่าน ไม่ ท่านแนะนำว่าถ้าเกิด ยังเป็นมิจฉาทิฏฐินะคะยังมีความคิดที่ไม่ตรงยังมีความคิดที่ผิดปกติหรือว่าความคิดสองแง่สองง่ามที่ว่าอาจจะถูกหรืออาจจะผิด ที่ยังไม่ไม่ไม่มีตรรกะไม่ได้ใช้วิจารณญาณไม่ได้ใช้สติปัญญาพิจารณาไม่ได้ทบทวนความคิดให้ถี่ถ้วนว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องตรงตามทำนองคองธรรมตรงตามหลักเหตุและผล และเป็นความจริงนะคะ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยถ้าเปิดเผยออกไปเนี่ยก็จะทำให้คนคนนั้นเสื่อมได้นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดใครมีความเห็นผิดมีความเข้าใจผิดในบางอย่างที่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่ปกติในทำนองคองธรรมของสังคมนั้นๆหรือเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับหลักเหตุผลที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะแล้วเขาเปิดเผยออกไปว่าเขาเชื่ออย่างนั้น <laughs> เขามีความเชื่ออย่างนั้นแล้วแล้วเขาเปิดเผยออกไปว่ามันคืออะไรบ้างต่อสาธารณชนนะคะมันก็จะทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เกิดการด่าทอหรือว่าทำให้เกิดความที่แบบว่า อ่า feedback นะคะจากสังคมมากระทบเขานะคะทำให้เกิดความเสื่อมลงได้นะคะทำให้ตัวเขากลายเป็นคนที่ดูไม่น่าเชื่อถือกลายเป็นคนที่ ที่มีความที่คนในสังคมเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นคนที่มีความคิดไม่ถูกไม่ตรงเป็นเป็นคนเป็นหรือว่าเป็นพวกต้มตุ๋นหรือเปล่าสังคมก็อาจจะตั้งคำถามว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆหรือว่าเขาเป็นบ้าหรือเขาเพี้ยนหรือว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นหรือว่าเขาเป็นเขามีมิจฉาทิฏฐิหรือเขาเป็นมิจฉาชีพกันแน่นะคะอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าความคิดของเราเนี่ย มันถูกต้องตรงตาม คุณหลักคุณธรรมตรงตามทำนองของธรรมไหมหรือตรงตามหลักเหตุและผลไหมสามารถที่จะพิจารณาด้วยปัญญาวินิจฉัยออกมาแล้วเป็นสิ่งที่คนปกติเนี่ยเข้าใจและเข้าใจตรงกันตามนั้นได้ไหมถ้ามันไม่ได้ถ้าเสียงมันจะแตกหรือว่ามันจะแตกออกเป็นสองแง่สองง่ามนะคะมันมันจะแตกออกเป็นว่าวิปลาสหรือว่าหรือว่าเป็นบ้าเป็นเพี้ยนหรือว่าเป็น เป็นแบบว่าเป็นเป็นจริงหรือเปล่าเป็นศักดิ์สิทธิ์หรือว่าหรือว่าเป็นหลอกลวงเงี้ยนะคะถ้ามันจะแตกออกไปแบบนั้นเนี่ยอย่าเปิดเผยออกมาจะดีกว่านะคะถ้าเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มแล้วก็ไปพิจารณาไปเรียนรู้ไปไต่ตองกันไปหาความจริงนะคะไปปรึกษาครูบาอาจารย์หรือใช้สติปัญญาของตัวเองพิสูจน์ตามเหตุตามปัจจัยที่ตัวเองจะสามารถ ทำความเข้าใจสิ่งสิ่งนั้นๆได้ให้แน่ใจเสียก่อนนะคะว่า มันเป็นสัมมาทิฏฐิให้แน่ใจซะก่อนว่าสิ่งที่กำลังจะเผยแผ่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นมันไม่ได้สร้างความหลงให้คนอื่นมันไม่ได้ เอ่อเป็นบ่อกเกิดแห่งแห่งการโฆษณาชวนเชื่อต้มตุ๋นหรือว่ามันไม่ได้ทำให้ทำให้คนเนี่ยหลงผิดไปตามๆกันนะคะ อ่าถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วว่าความคิดของเราเนี่ยมันปกติมันถูกต้องตามคำนองคองธรรมมันพิสูจน์ได้มันตรงตามหลักเหตุและผลเราได้ใช้สติปัญญาพิสูจน์แล้วก็ปรึกษาผู้รู้หรือว่า พิจารณาด้วยตนเองจนแจ่มแจ้งแล้วว่ามันมันมันสมควรที่จะเผยแผ่ต่อสาธารณะนะคะเอ่อถ้าถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะก็ก็สามารถเผยแผ่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดถูกติชมหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็รับฟังแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจเลย ดูดูแล้วมันแปลกๆมันคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อเขาอาจจะติฉินนินทานู่นนี่นั่นก็ก็ให้ระมัดระวังไว้นะคะให้ตรวจทานดูว่ามันไปตรงกับมิจฉาทิฏฐิไหมถ้าไปตรงก็อย่าเพิ่งเผยแผ่เป็นสาธารณะนะคะเพราะมันจะทำนำความเสื่อมมาให้ตัวเราแล้วก็บางทีก็จะจะโดนกันไปทั้งทุกคนที่เกี่ยวข้องทีมงานหรือวงตระกูลหรือว่าครอบครัวนะคะก็จะโดนกระแสกันหมดนะคะก็คือสามอย่างนี้พระพุทธเจ้าได้ได้กล่าวเตือนเอาไว้แล้วนะคะ ว่าปิดไว้จะดีกว่าเปิดเผยไปจะเกิดความเสื่อมนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ